สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่องลาเต้เซียนพี A ครับผมคือเมื่อคืนพี่เล่นเกมกับบูมใช่ไหมแล้วคราวนี้ไอ้บูมมันก็พูดในเกมขึ้นมาว่าเนี่ยอยากลองทำกับข้าวให้สุงกินดูคือมันพูดอย่างนี้ในเกมเลยนะเออแล้วก็เดี๋ยวพี่จะลองโทรหามันว่าวมันเอาจริงเปล่าเพราะว่ากระสัดต,ตัดแล้วไม่คืนคำไงคือเมื่อคืนมันพูดแล้วว่ามันอยากทา ก็คือวันนี้เมนูที่จะทำใช่ไหมพี่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะแต่ก็คือเดี๋ยวเราอ่ะจะใช้แอปไอ้นี่ listmate จะขึ้นตรงนี้เลยคือแอปนี้จะบอกว่าเป็นแอปที่แบบว่าเหมือนหาเพื่อนใหม่ประมาณนี้แบบที่แบบสนใจเรื่องเดียวกันเนี่ยให้เขามาเลือกให้เรายกตัวอย่างเช่นนะก็คือว่าแอปนี้พี่จะเล่าข้าวๆก็คือว่าจะมีการสุ่มแชทสุ่มโทรใช่ป่ะก็คือว่าอาจจะให้แบบบูมอะสุ่มโทรไปแล้วก็ถามว่าเนี่ยมีหมายเลข1-5ถึง แบบให้เขาเลือกว่าอะไรเท่าไหร่เซอร์ไพร์เมนูเออก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเหมือนกันนะเอาโอเคครับเดี๋ยวเราโทรหาบูมกันเลยบุกมาเดี๋ยวโทรหาบูมก่อนหรอหรออยู่ไหนอยู่ห้องทำไมอ่ะเมื่อคืนน่ะที่บูมบอกว่าอยากทำกับข้าวแ่บยังไงอ่ะเออแต่ทำจริงไหมเนี่ยทำจริงทำได้ไหมล่ะทำได้เดี๋ยวบูมทำเป็นเปล่าก็เป็นอยู่อ่ะ เป็นอยู่เป็นอยู่คืออะไรวะเป็นอยู่คือเป็นหรือไม่เป็นวะเป็นอยู่ไงก็ทําได้เต้อ่าโอเคงั้นงั้นไม่รู้เอางี้ดีกว่าคือเต้เตรียมวัตถุดิบให้บูมแล้วแต่เต้ไม่รู้มันจะออกมาเป็นแบบไหนไงอ๋ออ่าโอเคเจอที่สตูนะ เราไปหาอ่าโอเคม,เม,มีมีเขาคนเดียวสุงไม่มาสุงอยู่บ้านแคน่นั้นแหละฮะมีการถามถึงสุงแต่ก็วันนี้ก็คืออย่างที่บูมบอกอะเมื่อคืนเล่นเกมอยู่นะผมบอกเลยจังหวะกำลังจายิงเนี้ยแล้วบูมอยู่ทีบอกว่าเนี่ยอยากลองทำกับข้าวให้สุงผมนี่แบบเมาไปอย่างนี้แหละพูด <c oughs> ไอ้เหี้ยมันกิงมั่วเลยก็คือวันนี้ก็คือจะทำตามฝันไอ้บูมเพประมาณนั้นแหละครับโอเคครับเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันรอบูมมาไปโอเคครับไอ้บูมมาละไปไปหาบูมกมอบไย ก็คือว่าเมาาื่อวานใช่ไหมไอ้บอูะมันบอกผมตอนเล่นเกมพูดว่าอะไรว่าจะทํากับข้าวเออทำจริงเหรอทำจริงทำจริงก็คือวันนี้บูมอนจะทำกับข้าวใช่ไหมทุกคนออแล้วผมก็เลยจะมาสอนบูมทำข้าวมันเคยทำข้าวปะเน่ยเคยก็เคยตั้งหลายคลิปแล้วทำต่อไหนตั้งคลิปเก๋คลิป쿵ก็จริงเหรออืมโอเคโอเค,อเคงั้นวันนี้ก็กินได้แหละมาก็กยวได้แหละแต่ว่ากินได้ดีไม่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแบบมันไม่ได้ทําง่ายๆนะคือเรา เนี่ยมีเกมให้เล่นว่ะมีเกมให้เล่นอีกเออเดี๋ยวไปงนไปดูไปไปไปเดี๋ไปไปดูครับโอเคครับผมก็คือวันนี้เดี๋ยวจะพาบูมาทำกับข้าใช่ไหมคือเต้เตรียมอุปกรณ์ให้บูมแล้วคือวันนี้เมนูที่จะทำอ่ะก็ยังไม่รู้นะว่าจะทําอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครในอปนนั้นอ่ะใช่แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะให้บูมาคุยกับเขาคุยกับเขาให้เขาเลือกเว้ยว่าเอาอะไรยกตัวอย่างเช่นประเภทเส้นอ่ะมี5แบบอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนก็คือให้บูมาโทรไปแล้วก็ให้เขาเลือกมาหนึ่งอ่คือจะให้เขาเลือกทั้งเส้นนนน้้้ําาเเเืืือออััตตผผกคครรร่งงปปุะมมมีีย บูมแล้วแต่ว่าเมนูที่มันจะออกมา <c oughs> ไม่รู้มันเป็นยังไงแต่ <c oughs> บูมโอเคนะโ <Okay, okay. S 1> อเคโอเคลองรับรองไอซูออมันกินได้แน่นอนมันก็บอกมันกินได้ทุกอย่างหรอเออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเข้าแอปนิสแมทกัน <c oughs> นี่ก็คือแอปนิสแมทค <c oughs> ือเต้เคยเล่นอยู่แล้วรอบ <c oughs> แล้วคือเต้เล่นแบบเสียดอิงจำได้ไหม สีอินเป็นคนซื้อของให้ดูดูอวตารของผมก็คือแอปนี้ยคือเขาสามารถแบบสร้างอวตารของตัวเองได้เออมันจะมีหลายรูปแบบแต่ว่าเขาจะไม่รู้ตัวตนของเรานะเออเราก็ไม่รู้เขาว่าเขาเป็นใครเหมือนกันเดี๋ยวให้โทรเลยเนี่ยก็สมมติถ้าเราสุ่มแชทใช่ไหมสุ่มแชทเนี่ยจะได้3นาทีแล้วเขาจะหายไปเว้ยแต่ถ้าสุ่มโทรจะได้7นาทีแล้วเขาก็จะหายไปแต่ว่าข้อแม้มันมีนะก็คือสมมติถ้าเขากดแบบกดไลค์ให้เราอะเราจะสามารถโทรหรือแชทแบบอลิมิเดเลยเหมือนเป็นเพื่อนแล้วว่าแบบว่าไอ้นี่ได้ยาวเลยประมาณนี้ดีดีเดู วัตถุดิบอย่างแรกก็คือเป็นประเภทเส้นนะก็จะมีนี่มีวุ้นเส้นเส้นเล็กบุ้นเส้นมาม่าเส้นใหญ่โอเคก็มีห้าอย่างเดี๋ยวจะทําให้ดูว่าเราจะทํายังไงกันเนี่ยครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเต้จะกดสุ่มโทรกอนก็คือพอสุ่มโทรใช่ไหมคืออันนี้เราต้องรออีกย7่ิวไม่ต้องกลัวเลยนะว่าแบบว่าจะแบบว่าไม่มีใครคุยด้วยคือยังไงก็ต้องมีคนคุยด้วยอยู่แล้วเพราะคนเล่นเยอะนี่โทรแล้วมากอ่ะเดี๋ยวรอนะสวัสดีครับสวัสดี ทำรายการอยู่บอกเลยบอกเลยเหรอโอเอันเนี้ยเราถ่ายช่องลาเต้ CMT อยู่นะร,รู้จักปะรู้จักซุงปะรู้จักซุงมไหมไมโ่โอเคโอเคไม่รู้จักซุงไม่รู้ถามไดยหน่อยเออเออไม่รู้รู้จักละเป็นว่าตอนเนี้ยคือเราถ่ายคลิปอยู่คืออยากจะให้เลือกของมีหมายเลขหนึ่งสสาี่ห้าจะเลือกอะไรไ หมายเลขสามเหรอเฮ้ยได้นะได้นะเดี๋ยวเรากดกดไลค์ให้เดี๋ยวว่างๆเราคุยกันอคุยกันเอ้าก็เผืดเราเป็นเพื่อนยังไงมันจะได้ไม่หายคืออันนี้ถ้าเราคุยครบ7นาทีเขาจะหายไปใช่ปะเรากดไลค์ให้ก่อนเลยอ๋อเนี่ยถ้าเขากดไลค์กับเรามาใช่ปะคือเราก็สามารถคุยกับเขาได้ตลอดไปอ๋อโอเคเธอเนี่ยเขากดไลค์ให้เราแล้วขอบคุณมากเธอเดี๋ยวว่างๆเราคุยกันเราถ่ายงานแป๊บนึงบายยเนี่ย อันนี้ก็คือตัวอย่างแรกก็คือเราได้นี่มาเป็นวงเส้นวัตถุดิบแรกเราเราเตรียมวัตถุดิบต่อไปเลยไหมได้ได้อ่ะโอเคต่อไปใช่ไหมมาอัาต่อไปโอเคครับผมไอ้บูมไปไหนโอเคครับผมก็คืออันนี้จะเป็นอย่างที่2ที่เราจะเลือกกันก็คือเป็นแบบเหมือนน้ำเอาไว้ต้มอย่างเงี้ยก็คือนี่มีหนึ่งนี่น้ำสต๊อกสองน้ำอัดลมสามน้ำเปล่าสี่น้ำมะพร้าวและห้านมโอเคก็คือจะมีห้าอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้ให้บูมโถยใช่ไหมใช่อ่าบูมแล้วจริงๆอ่ะ ในเนี้ยมันมีแบบห้องปาร์ตี้ด้วยสร้างเป็นห้องแบบหัวข้อที่แบบว่าเราสนใจสมมติว่าเราชอบเรื่องกินใช่ไหมอาจจะมีห้องกินข้าวกันเนี้ยก็เราไปจอยกันแล้วไปคุยกันเรื่องเดียวกันคุยกันรู้เรื่องประมาณนี้ดูไม่เหงาเลยนี้มีแอปเนี้ยไม่เหงาไม่เหงาคือบอกอะไรเล่นบ่อยหรอจริงๆริทำไมเล่นบ่อยอ่ะก็มันสนุกจริงใครมาเนี่ยไม่ก็คุยกับเพื่อนใคไรก็ไปทำกันสนุกดีแนะนำครับสวัสดีครับชื่อโบมอยุยี่สิบหกยี่สิบหกเออนี่เธอโหเลยหรอ ไอ้ทุกคนทุกคนเธอเจอคือเรากําลังถ่ายรายการอยู่คือเราอ่ะมีเกมให้เธอเล่นคืออยากให้เลือกให้หน่อยเนี่ยมันจะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าอยากให้เลือกสักเลขหนึ่งเลขสเลขสเลขสี่เลขสี่โอเคนี่โอ้โหขอบคุณมากนี่เอ้ยรู้ป่ะว่าคุยกับใครอยู่อ่ะรู้จักบูมป่ะบูมซุงอ่ะคือใส่น้องบอกสั่ละเออออออโอเคโอเคไปกดไลค์ให้กันกดไลค์ให้กันเพื่อนมากๆคุยกัน โอเคครับผมก็คือวัตถุดิบที่สองก็จะเป็นนี่น <c oughs> ้ำมพะพร้าวก็โอเคอยู่ก็หวานๆแล้วเราไปดูวัตถุดิบต่อไปเลยไป,ไป <c oughs> โอเค <c oughs> แรงจัง แรงเกินอ่ะโอเคมาถึงวัตถุดิบอย่างที่3อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็จะมีนี่เนื้อหมูนี่ปลาหมึกนี่เนื้อไก่นี่ปลานี่กุ้งก็คือว่าเดี๋ยวเราโทรฮะเราโทรเราโทรหาเขาแล้วอันนี้ผมเองดีกว่าก็คือต่อวันน่ะจริงๆแล้วอ่ะคือมันสามารถโทรได้5้าครั้งใช่ไหมแต่เดี๋ยนี้คือถ้าเราอยากจะคุยแบบอลิมิตเนี่ยคือสามารถเติมได้เนี่ยอย่างตอนนี้ยผมเติมไปแล้วสามารถส่งโทรได้แบบไม่จำกัดอ่ะโทรยาวๆมาสวัสดีครับคุป็ปเรื่อย ครับผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยผู้หญิงผู้หญิงเหรอค่ะเธอเธอคือตอนเนี้ยเราอ่ะกำลังถ่ายรายการอยู่คือเรามีเกมให้เธอเล่นคือมีหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสามค่ะโอเคสุดยอดสุดยอดสุดยอดค่ะเฮ้ยเธอดู้แล้ยโอเคใช่ใช่พี่เองลาเต้สีเอ็มพีนะครับเตรียมดูคลิปได้รอดูคลิปได้เลยเราชื่ออะไรอ่ะ โบบฮาราโบฮาราตัวอะไรเนี่ยตอนนี้พี่อยู่กับบูมคุยกับบูมไหมที่อยกับพี่บูมเป็นไรกันที่อยกับพี่บูมเป็นอะไรกันไม่บอกอะไรเนี่ยพี่ไม่บอกอ่ะพี่กดไลค์ให้ก่อนอ่ะกดไลค์กล่องว่าเราคุยกันครับขอบมากครับขอบคุณนะขอบคุณฮะเป็นอภิธานศั้ง์บุบบลาวเดินสบายได้รู้จักจริงเหรออยู่สปปลราเหรอจริงเหรอสบายดีแล้ว สาวเวียงจันทรแซบไหมเออโอเคเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่ไปไปแน่ไปเที่ยวไปเที่ยวไหเมื่กี้นะคือประเทศลาวนะสปปลาวเวียงจัการเลยนะแสดงว่าเว่อวายอยู่เออเว่อวายอยู่โอเคโอเคโอเคมาต่อเลยดีกว่ามามามาเฮ้ยครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบต่อไปเลยครับไปโอเคครับผมคืออันนี้ก็เป็นวัตถุดิบอันต่อไปเป็นผักรู้ไหมว่าสูงชอบกินผักไหมสูงไม่ชอบกินผักเฮ้ย รู้ได้ไงวะโอ้ยเป็นคารโลมากจุดยอดคือเนี้ยผมว่าผมจะเลือกสองอย่างอันนี้ก็จะมีนี่ต้นหอมผักชีนี่เห็ดเข็มทองนี่โหระพานี่กระลำปีแล้วก็นี่สาระแนะใบกะเพราหมาคะร์โลยังฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลค่ะเออทำอะไรอยู่ครับไม่ได้ทำอะไร อ๋อนิ่นี่เรามีอะไรให้ช่วยอ่ะช่วยเลือกให้เราหน่อยดีพอดีเราจะทํากับข้าวอ่ะมันมีตัวเลขอ่ะมีหนึ่งสสามสี่ห้าเลือกได้2องอย่างนะช่แเลืกตัวเลขให้เราหน่อยดีเอาสได้ไหมได้สิ้วอีกเลขนึ่งอ่ะสแล้วกันสี่หรอโอเคอืมโอเคเสย็ครับก็จบไปสำหรับถักก็จะมีนี่นี่แห่งคำทองก็นี่กำลังปีเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลยครับไป โอเคครับผมอันนี้คือเปเครื่องปรุงผมจะเป็นแนะนำนะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าใส่กี่ช้อนก็ได้คือไม่เหมือนอย่างอื่นเนียอย่างอื่นคือมันเลือกปุ๊บมันคือใส่เลยใช่ไหมแต่อันนี้กี่เบอร์กี่ช้อนแต่กินได้ไหมได้เหรอเออโอเคครับเดี๋ยวอันนี้จะใส่ระหว่างทำมามาจุดเลยจุดเลยบูุคิดเมนูที่จะทำออกยังไงเออออกแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ที่ยากที่สุดให้น้ำตุ๊บยากที่สุดเหรอเออยากสุดแล้วผมว่าอันนี้ต้องอ๋อน้ำอันนี้คือสิ่งที่เราเลือกไว้น้ำมะพร้าวใส เมนูนี้เออ่ปลาหมาท้าวหอยปลาหมาหอยเฮ้ยผมว่าอร่อยจริงมันจะไม่อร่อยตับเครื่องปรุงก็แหละปรุงน้ำต่อเลยก็เดี๋ยวเส้นนี้เราใช้เยอะไหมหรือเอานิดนึงปรุงว่าสูงกินเยอะปะสูงกับเต้ก็น่าจะกินนะไม่ไม่กินทำให้ตุงอันเนี้ยอยากให้เต้กินด้วยโอ้โหปรุหั่นก็ได้มั้งโอ้ห่วงเส้นเขาหั่นกันเหรอโอ้เขาหั่นกันทองนิ้วทองนิ้ว อคือตามหลักจริงๆแล้วมันจะต้องไปแช่ก่อนใช่เราควรแช่เหมอนปะเออไม่ต้องอะไรโอเคโอเคมามา Five minutes later ตัวจริงทานหมกข้าวหรือเป่าปะอยู่ที่ไหนปกติใช่ปะทำ ทำ,ทำตอนไหนวะทำตอนตื่นเช้าอ่ะบูมทําได้แค่แบบว่าทอดไข่าาดาวไส้กรอกแค่นั้นหรอขนมปังทุกเช้าเอ้าจริงๆครับผมมาอยู่กับบูมมาเป็นอาทิตย์ละหลายอาทิตย์ละลก็คือว่าบูมมาทําเป็นจริงๆผมเห็นเดิมไหมถ้าเปิดตู้เย็นปึ้งแล้วก็หยิบมาใส่มไปปมโครเวฟปแล้ปิดปุ๊งกดไม่ก็เดิมไปทำเลยนะกลับมาทีนึงก็คือได้กินละไม่เก่งจริงว่ะใช่ครับไม่ง่ายไม่มีอะไรเผาบูมด้วยตอนนั้นยังเดินไปในห้องกลัวใช่ไหมอาแล้วในถังขยะมันมีเหมือนแบบไข่ดาวอ่ะนน่่าจะอยูสักเปป็ีแล้ว ไข่ดาวปีหนึ่งจริงอ่ะมึงเป็ีนเรื่องเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะไม่แไปแล้วนักสะสมไปอีกรอบมันหายไปแล้วมึงกินเหรอเหมือนแบบอะไรเอาไปทิ้งดิเหมือนเป็นแผ่นหินอะแข็งมากเลยอ่ะ เราทำอะไรบูม Five minutes later โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการสุร่มโพลตอนแรกว่าสุ่มแชทน,นะแต่ว่ามันคือวัตถุดิบมันเยอะไงแบบมันหลายอย่างไนงะก็เลยบอกว่าสุา่มโพลว่ะมาคือผมบอกเลยคนนี้โชคดีสุดเพราะว่าเขาเลือกกี่อย่างก็ได้ใส่เท่าไหร่ก็ได้เอารถเดยครับชื่ออ,อะไรครับชื่อครคือเราอ่ะมีเกมให้เธอเลือก คือมีมีของหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดปเก้าสิบเธอจะเลือกอะไรคือคือมันเป็นแบบว่าเหมือนเราอ่ะกำลังทำอาหารอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะใส่อะไรดีเราก็เลยอยากให้เธอเลือกประมาณนี้เอาเลขหนึ่งเอาเลขหนึ่งเอาทุกเลขยกเว้นเลขหนึ่งอย่างละกี่ช้อนอย่างละสองอย่างละสองโอเคอันนี้คือเกลือเขาบอกว่าอย่างละสองมีความโอเคคอยสนุกมะนาวสองอ่ะผมให้สองลูกเลย ว่ามันอาจจะช่วยตัดรสได้นิดนึงเคยแบบไปห้องอะไรนะปาร์ตี้ไม่มีเออมีอะไรที่แบบห้องหนังสือมีปะห้องหนังสือมีปะห้องหนังสืออะไรวะเอาเรียกห้องปาร์ตี้คำถามต่อไปครับพิกคนถือกล้องจริงไหมครับคนชื่อเสียอินผมมีความรู้สึุขทินได้อูว้วก็ตะกี้นี้อะไรนะซิอิว๊วสนุกสนุกโอเค นี่คือน้ำซอสที่เราได้ครับดูดูดูสีสันครบแล้วเธอน่ากินสุดๆขอบคุณนะน้องแน็กมีอะไรเป็นริมมากคุยดีมากอ้วนอร่อยเราเริ่มทำันเลยดีกว่าบูมเราทำยังไงเอาปลาไปแช่ไหมแบบที่เอ้ยเอ้ยอย่างนี้เลยหรอไม่รู้เอาคุกไหมคุกเอาปลามาตัวหนึ่งก็คุกคุกแล้วก็แบบต้มยังไงหรือว่ายังไงมันตักอะไรกันอันนี้ใส่ไหมวะอันนี้มันดูเยอะไปนะก็ไม่เราก็ค่อยๆ่ตักใส่ลงไปไง นเรื่อยๆกินได้เอ้แต่ว่าเขาเลือกมาแล้วนะเขาเลือกให้เราใส่ท้างนี้เราก็ต้องใส่ท้างนี้ตามนั้น่ะผมเริ่มเลยเส้นเล็กเนาะหุ้นเส้นอันนี้ก็เส้นเล็กตั้งคลิปเลยของเราก็คือมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดอื ใส่ผักเยอะมากเลยชุงไม่กินผักเออนี่แหละชรงกินใช่ไหมเห็ดเยอะมากเลยอะ่ะไอชุมชอบผินมึงทำไม่น่ากินเลยเต้โอเคครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดครับเดี๋ยวไปเจอกันหัไปโอเคครับอันนี้น้ำเดือดละเส้นเราก็น่าสุกแล้วแหละเดี๋ยวใส่ปลาบุ้มปิดน้ำหลังบ้านให้หน่อยไอบุ้มมันกลัวอะไรวะงงคือปลาเราใส่ไปเราจะไม่คนเพราะว่าเดี๋ยวมันขาวแต่เราต้องคนหน่อยนะเพราะว่าถ้าไม่คนมันไม่จมน้ำตูหอมร้อนหอมแบบกินแ้แล้วคือตอนนี้กินได้แล้วแหละถ้าเราไม่ใส่อันเนี้ย อันนี้ต้องใส่ทั้งหมดด้วยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ชิมหมออร่อยเต้วงรองไม้เอาร้องก่อนงะแต่ใส่นี้เห็นหน้าเมื่อกี้ก็น่าจะแบบสื่อได้ทุกอย่างแล้วอ่ะอะไรอ่ะโอเคครับผมว่าเดี๋ยวเราใส่นี้ใส่ปุ๊บแล้วก็รอมาสุกโอเคอืมกินก็ซอสที่เกิดกับกะปินม่เท่าไหร่หรอผมชิมเลย มันกินได้จริงๆมันกินได้เออเออกินได้เราลองชิมไหมไม่กินเราต้องลองชิมด้วหน่อยเอาเอากินเสียดต้องกินนะเอาเอาไหมเอาดิเอาไม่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 ยกินม่ไม่ไม่อมเอมาไม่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 ยก่นได้ได้ไ่ไมม่ม่ไม่ไไมไว่นม่ไม่่่ม่่เมื่อกี้พูดไปเรื่อยเห็นไ่ไ่ อะไรวะโอเคครับเดี๋ยวเรารอสุกแล้วเดี๋ยวเราไปไปหาไอ้ซุงอะไรเนาะให้มันชิมแต่เดี๋ยวดูว่าซุงจะให้คะแนนเมนูนี้เท่าไหร่ตั้งชื่อเมนูแรกของภูมิมะกินแล้วตายอ่ะชื่อเมนูใส่กะโหลกชื่อเมนูอะไรนะกินแล้วตายเขาชื่อเมนูกินแล้วตายโอเคครับเดี๋ยวลองดูว่าซุงมันจะชอบไหมนะโอเคไปมุนโอเคครับผมคือตอนนี้ก็มาถึงบ้านเนยละไอ้ไอ้เนยมันไอ้เนยกะซุงเออ มาเลจะให้กินคือตอนเนี้ยซุ้มมันจะกินข้าวปดิรกินข้าวยังนี่เมนูกระทะงพร้อมนี่ผมบอกเลยว่าเมนูนี้บูมทำครั้งแรกในชีวิตกินไม่ได้ชื่อว่าอะไรนะกินละตายกินได้กินได้ไม่มันกินได้ ได้แต่ว่าจริงๆกูลองแล้วผัดหมี่พูดไปเรื่อยผัดหมี่พูดไปเรื่อยเปิดปลาแล้วตาคุณไหลเลยไม่ได้จิ้มไม่เยี่ยมเหม็นข่าวมึงทำเพ้นน์อะไรเงี้ยเออมึงทำจริงๆกูมึงกินปลากันดีกว่ามึงค่อยจิ้มได้ทำไมมันมีอะไรปลามันน่าจะอร่อยกว่าจริงๆรอให้ดมเหมือนมีอะไรมั่งลองลองแยกประสาทดิมึงมันตีกันมั่วเลยเหมือนมึง แต่ว่ามึงกินอะไรมาบ้างมึงบอกมึงบอกมันมันสั่งทำให้มึงเลยแล้วมึงไหมเรามีพริกใช่ไหมอ่าใช่โอ้ยเอามามาะลองลองดูลองดูให้เกียร์คะแนนนี่แหละอันนี้ดีกว่าก็มีมะนาวอะมีอ่าก็มึงตักให้มันครบๆเลยแล้กินคำเดียวเพราะกลัวมึงอาจจะกินได้ไม่เยอะนี่เหมือนมีกระเปี้ยเฮ้ยไอ้ยมึงรู้เลยเหรอจ้ะใช่ใช่จมูกมึงดีนะเออจมูกมันดีปะมันมันมันชัดขนาดเนี้ยมันชัดขนาดเนี้ย กินได้จริงมว้ยกินได้จริงกูลองแล้วหน้าตาหรือกลิ่นมันอาจจะดูไม่ดีนะแต่คือมันกินได้อ่าไอ้กลิ่นเนี่ไม่ค่อยดีอ่ะมึกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยดีอ่ะมันปกติทำใจยากอ่ะไอ้บูมมึงไปป้ามันดิทำใจให้วิ่งกระโดดล้มง่ายกวิ่งขับอะไรวะมึงคิดนานยังวะเร็วอ่ะเฮ้ยหมาอะไรสัตว์โดดแน่ เป็นไงกูบอกกินได้ไงแน่นอนไอ้บูมบอกแล้วกินได้เออเป็นไงมันกินได้จริงคือกลิ่นไม่ต้องบอกว่ากลิ่นมันจะแปลกๆใช่ป่ะแต่มันก็โอเคกินได้ไม่จะแปลกต้อมไม่กินเยอะเกียร์คะแนนกียร์คะแนนใครทำบูมเอาไปแปลกเฮ้ยเต็มเท่าไหร่วะเต็ร้อยแปดร้อยอันนี้คือใครปลูกมั่วไม่แรนดอมไม่ คือกูอะซูมจากแอปลิสแมทก็คือว่านั่นแหละกูอะก็โทรมาแม่ถ่ายเหมือนกันแล้วมึงจะถ่ายอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำกับให้แดดกินได้ไหมไอเต็มสิบเต็มสิบคือเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอ่ะกีคอนเทนต์เลยเดี๋ยวอ่าโทรหาลิสแมทแล้วให้เขาเลือกเมนูอะไรแล้วกูทำให้ดูให้เขาเลือกใช่ไหมแล้วให้เลือกเลยไม่เปิดดูตำราไม่ดูไม่ดูอ่ะได้โอเคเลยอ่ะได้ได้เราไม่เลยแล้วแบบถ้าแม่อร่อยกูให้ตบหน้าเลยเตรียมหน้าไปเลยดีกว่าชื่อลบ โอเคครับผมก็เดี๋ยวจบคลิปเลยสรุปอร่อยใช่ปหมกูขอลองเต็มๆเลยว่อยากลองไหมโอเคตื่นเลยแล้วมันก็อร่อยนะจริงๆมันไม่ได้แย่นะเออมันก็โอเคมันก็กินได้อ่ะแต่ว่าไม่กินดีกว่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวจบคลิปเลยก็อันนี้ไปปรุงต่อท้ายป่ะใช่ก็คือโอเคแบบเบนทุกอย่างแล้วอีกรอบนึ่ง ไม่ต้องใส่ทุกอย่างคนแล้วก็ขึ้นเลยเหรอคือมันเป็นอย่างนี้พวกกูอ่ะเลือกของก่อนเลือกเลือกเืแล้วซอสอ่ะเอามาท้วยหนึ่งใช่ไหมตัวหาพวกกูก็เลือกทุกอันอะมารวมกันโคโคโคคนเทใส่ก็คือรถนี้เลยตือแปลกอยู่มันเป็นรถที่ไม่เคยกินเพราะว่ามันไม่ได้น่าเป็นคนทำก็ไม่มีแน่นอนเดี๋ยววิไปกอดูนี่ ก็ประมาณนี้ครับก็แอมนะครับคือหาเพื่อนที่มีความสนใจเดียวกันแต่ว่าเราจะไม่แสดงตัวนะว่าเราเป็นใครเขาเป็นใครคือเขาแสดงเป็นปกติก็ไเป็นตัแสดงอยู่แล้วคือเราจะเป็นอวตารประมาณนี้แล้วก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android จะบอกว่าถ้า iOS จะใช้ได้สามโรกก็มีสุ่ม c h a โพแล้วก็มีปาร์ตี้ใช่ไหมแต่ Android จะมีระบบเพิ่มข้มาก็คือดูวิดีโอด้วยกันในแชทเดียวบุ้มกินเลรเฮ้ยเต้แต่ไม่ชิมได้ไงวะบุ้มกินกินก่อนเป็นย้ยังไม่เห็นไงยังไม่เห็นออาบุมกินหน่อยไหมเอ้ยตั้ง หน่อยดิตทำเดียวคำเดียวมึงตัวเองไรไอ้บุ้มลงตัวเองตัวเองทำเองก็ต้องกินนั่งเราต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองกินด้วยคำเดียวเดี๋ยวบอกว่าเบ่งเบ่งมามามาเดี๋ยวกูตักให้หว่าเดี๋ยวโอ้ยไม่เป็นไรกูมือเนาะก็เคยมพนก็ได้อ่ะโอเคเอาปลาเอาไอ้บุ้มเฮ้ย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 เฮ้หเฮ้ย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 เฮยเฮ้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 ย้ยเฮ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 ้ย เก้าเก้าโอ้โหเมื่อกี้แค่นี้มึงบอกเก้าตัวเองไม่ไหวถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์ครับผมแล้วก็ถ้าครั้งหน้าให้ใครอยากให้ทำอะไรนะคอมเมนต์มาเดี๋ยวเพื่อผมทำอีกไงทำให้เพื่อนกินอีกมันก็โอเคนะจริงๆมันออกมาครับกินได้ใช่ไหมใช่เออมันก็โอเคครับเล็กซึ้งมากโอเคครับผมไปละบ๊ายบายบ๊าย